สวัสดีครับกลับมาพบกับน้าต้นนะครับ บ้านปลากัดป่าอินดี้โคราชนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นคูทางสีน้อยนะครับ น้าต้นก็จะมาทำการเตรียมบ้านปลาเรียบร้อยแล้วก็เพาะพันธุ์นะครับ รอบนี้น้าต้นปล่อยเป็นตัวผู้นะครับ เอเรียนแบล็คคอปเปอร์นะครับผม ตัวผู้พ่อพันธุ์เป็นเอเรียนแบล็คคอปเปอร์นะครับ ส่วนตัวเมียเป็น มหาชัยน้ำเงินนะครับ ซึ่งตัวผู้ก็มียีนปลาป่า เหลืออยู่ 25% นะครับ เนื่องจาก มาจากเอเรียนนะครับเอเรียนก็มีปลาป่า 50 ปลาแฟนซี 50 มาเข้ากับ Black Copper Gold นะครับ Black Copper ชั้นแรกนะครับ ลูกออกมาก็ ลายหาง ก้านใหญ่ตรงเลยครับ สวยอย่างที่เคยเห็นเพื่อนๆเคยเห็นมาแล้วเนาะ ส่วนตัวเมียนะต้นก็มาเข้ากับมหาชัยน้ำเงิน นะครับนะต้นต้องการให้มันเป็นหางใบโพ รู้สึกคอกนี้ปลาสายนี้นะต้นจะจำเป็นต้องย้ำถึง 2-3 รอบ นะ นี่ พอตัวผู้เนี่ยนี่ขนาดทำแค่พ่อพันธุ์ออกมานะ มันยังแบบใช้เวลานานขนาดนี้นะครับแล้วแม่พันธุ์ ส่วนแม่พันธุ์นี่ เรานำมาต่อยอดนะครับจากของเพื่อนนะต้นในทีมงานเพื่อนๆกันนะครับ เราก็ต้องรอลุ้นว่ามันจะติดไหมนะครับตัวเมียก็ยังไม่ค่อยได้สมบูรณ์มากหรอกครับเห็นไข่แก่ นะเราก็นะต้นต้องมาทำการเพาะพันธุ์ก่อนหนาว นะครับหนาวที่ไรนะต้นชอบ ทำป่านะครับ โอ้ยดูความเงาของเขาครับ เอเรียนแบล็คคอปเปอร์ การหางตรงสวยเหมือนมหาชัยเลยครับนะ แตกสองนะยังแตกสองอยู่ แล้วก้าน แหลมๆที่มันเป็น ชายอะครับ ชายก้านดาวแฉกกระจายอะใหญ่มากตุงมากสวยมาก นะ เนี่ยพอเอามาเข้ากับตัวเมียมหาชัยใช่ไหมครับ ต้องรอดูว่าเราจะทำให้มันเป็นหางใบโพแต่สีเป็น copper นะครับ เพื่อถ่ายเอกลักษณ์ของก้านหางของพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยมันจะถ่ายได้ดีขนาดไหน เราก็ต้องมาลองลุ้นกันอีกเพราะไม่มีใครทราบคำตอบนะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องพัฒนาอีกหลายชั้นนะครับ พอตีเสร็จได้ลูกเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าจะ ได้ลูกหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ลูกเข้ามาเนี่ยเราต้องมาพัฒนานะครับ ตีเข้ากับมหาชัยนะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าก้านหางเขาจะสวยจริงไหม เห็นไหมครับ เรามองดูก้านหางนี่ก็ถือว่าสุดแล้ว นะในรุ่นของเอเลียนแบ็คคอปเปอร์ เพียงแค่ต้องการให้เป็น หางใบโพมันมหาชัยใหญ่ๆนะ สีสันเราก็กำหนดกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นพ่อคอปเปอร์เนี่ย กับแม่น้ำเงินเนี่ย ส่วนมากลูกสีที่มันจะออกมาเนี่ยที่น้าต้นเห็นมาก็จะเป็นสีเทาซะส่วนใหญ่ บางตัวก็จะออกเหลื่อมไปทาง copper แล้วก็กลายเป็นสีเขียว นะครับ เขียวเหมือนปลาลอกของพวกฟันซีอะนะ มันก็ยังแบบเดาทางยากนะครับ แค่เฉพาะพ่อพันธุ์เนี่ยอย่างที่น้าต้นบอก เราเสียเวลาไปปีหนึ่งนะครับ เต็มๆเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ถึงปีประมาณสัก8 เดือนนะครับ จนพ่อพันธุ์แข็งแรงใหญ่บึ้งเลยคัดมาเลยเนี่ย นะครับ จะว่ากันเพื่อนๆก็ต้องมารอลุ้นกันดูไปด้วยกันครับ น้าต้นสัญญาว่าจะพยายามอัปเดตตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีก็ห่างหายไปนั้นเนื่องจากการเบื่อคือลูกน้ำลูกไลไม่ค่อยมีในโคราช ตอนนี้น้าต้นก็มาเลี้ยง ก็คือ พารามิเซียมนะครับผมแค่ประคองจะเหลือเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ เป็นกรณีศึกษา อันนี้เป็นคอกที่2ของเขาแล้วนะ คอกแรกนะต้นลองตีกันกับ ไม่บอกดีกว่านะ คอปเปอร์ตัวเนี้ยพ่อเอเลียนแบ็คคอปเปอร์เนี่ยนะต้นเอามาตีเรียบร้อยแล้วติดลูกแล้วแหละแต่ได้ไม่มากครับประมาณสัก30ตัวหน่อยๆนะตามสไตล์แบบเอเลี่ยนเลยครับกูตกใจแล้วกูกินไข่แม่งเรียบเลยกูซัดลูกมันเรียบเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยนักตุนก็ไม่ได้ว่าพิถีพิถันอะไรเลยเห็นไหมครับแค่เตรียมน้ำใหม่กระทุ้งให้ตัวเมียมันตัวผู้มันกระปี้กระเป๋า รู้ว่าตัวเมียมีไข่ร่อนละ จัดซะเลย ถ้าไข่กะเกณฑ์ก็ไม่น่าเกิน2วันนะครับแต่พรุ่งนี้จะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งว่าไข่ไม่ไข่นะ ติดตามคู่นี้ไว้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ นะมีแบ่งปันนะ ใช่ชอบแบบไหนอะไรยังไงลองทักเข้ามาได้นะครับ